87 87 87 87
87 87โอ้เลขตัวนี้ติ
เออ
งวดที่แล้วที่มาออก
เออออกเมือน
โอ้ออกมงนี้
เออ
87
87เมือนออก87
ปาดงวดนี้เอาต่อ
มันเอาต่อคน
เอาต่อเอาต่อเดี๋ยวติดตามเพิ่นติดตามเพิ่น
เอาต่อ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 เอาต่อ
เอาต่อ
เอาต่อต่อเพื่อกับต่อดิ
จังไดก็จังไดเอา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แค่ขาดหรอก
จุดไหม จุด
ชัดเจนดีไหมเนาะท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ
ครับ
ค่อนข้างจะมืด
เอาไป
แก้ว
ใส่แก้ว
โบกหนึ่ง
โอ้
หยาดหยาด
กินน้ำแดงวันนี้เรา
หยาด
โอ้ ไม่ใช่ ธรรมดา
เอาเขามาแก้ว มันใหญ่
ลองเพลงพอ
เป็นไงสิเห็นล่ะเป็นไปที่ทางผม อ่ะว่าเป็นยังห้องประตูง่ายกล้องเอาไว้นี่ครับพี่น้องตั้งกล้องไว้ให้พี่น้องเบิ้ง ชัดๆอ่ะ
มาเลยอาจารย์
หยาดไปเรียบร้อย
งวดนี้เอาจริงๆเลยเด้อ
ครับผม เหม็นเนอะฮะ
เอาจริงๆเลย โอ้ยเหม็นเหล่าแล้ววะ
เมื่อวานเราปังปัง คุณลุงที่วานะครับบอกเมื่อวานเราปังปังเลยของอาจารย์เดียวใช่ไหมครับ
จะหยาดแล้วใช่ไหม
อาจารย์เดียวกำลังเริ่มพิธีนะครับ
เอาครับจบเลย
สามจบเลย
ครับ
อะไร โอเคป่ะ
แล้ว
เออ
เอาสักเคบอก
นังสังสเตนังสัพพันตุนะลินทังปริตานุภาโวสกาลกาตุติปริตวานามิตังสมิตาปทันตา อวิกิตจิตาปริตังปนันตุ จากเคกเมจรูเปกิริสีกลตเตจันตลิเควิมาเน วิเปรเตจะคาเมตลุวนาคาเน เกหาวตุมิเกเตภุมาจิยันตุเอวสลัตตลาวิสเมยกกันทัพพนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจตังสาทโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมพทันตา
สักเคเรียบร้อยนะครับ
หนาวครับ
น้ำนะครับทำพิธีนะครับในรูปแบบของอาจารย์เดียว
ไอ้เนี่ยไอ้หง
ได้มองไปได้ยินมันแบบ เทน้ำลงไปที่หลักกิโล
เจ้าพวก
แป้ง แป้งมา
ใส่มือ
เจ้า
มืออ๋อ
ใส่มือ
เยอะ
ลงไปนะครับ ที่หลักกิโล
โป๊ะผ่าใส่ซื้อ
ทุบเป๊ะเลย
เอ้ย
ไม่เข้าใจอาจารย์สั่งเนาะ
เอา
อ่ะ เป็นความเชื่อ
เจ้าเอ้ย
เป็นไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ยังไงไป
เอา
เหรียญแปะ
เอาเหรียญแปะอยู่ไหม
เดี๋ยวไว้
อาจารย์เดี่ยวจะทำพิธีตามขั้นตอนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะ เห็นตัวเลขนะครับ
เหรียญโบราณ
เที่ยวนี้จะได้ตัวไหนอย่างไร
ไม่ต้องแกะออก
บ่มีแปะ
มันก็หลุดแล้วเนาะ
ไม่รู้
มันไม่อยู่ไม่อยู่แปะไหม
เอามือออกถ้าไม่
มือออกเลยครับ
นั่น
อยู่แล้วกดไว้เฉย
ไม่หลุดที่แล้วมันมาโอ้เหรียญติดเลยเนาะ เอา
เหรียญติดแล้วนะครับเหรียญติดแล้วแสดงว่าตัวเลขได้แน่นอน รอสักครู่นะครับ
เหรียญติด
เหรียญนี้พศ2017อาจารย์เดียวจะมองเห็นตัวเลขแล้วก็จะ บอกนะครับตามปกติ
ไม่มือเด้อ
เคยทำพิธีมานะครับ
อาจารย์เดียว
เอาเทียนไปลนให้เป็นในสุดท้ายฟังคุณเลยนะ ไปก็ได้แล้วพี่น้องเต็มแล้ว
แม่เทียนมอดแล้วบ่ไฟนะ
เดี๋ยวรอฟังตัวเลขอ๋อ เห็นแล้วยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้ว
เห็นแล้วบอกจ้ะ
ชัดเจน
เห็นแล้ว
เอ้ยไป
สมุดปากกา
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 ปากกาทางไหนของอาจารย์
สมุดปากกา
เอามากระดาษมา
เห็นแล้วชัดแล้วว่าซั่น
เห็นแล้วชัดแล้วเดี๋ยวจะเขียน
ชัดแล้ว
โอ้โหแป๊บเดียวเห็นเลยนะครับ
อย่าลุกโอ้อย่าลุกคนนี้อย่าลุกเอาคนไหน
ลุกให้คนอื่นเอามา
มันต้องลุกมันต้องลุก
เดี๋ยวอาจารย์เดียวจะเขียนนะครับ เพราะว่าบอกว่าเห็นแล้ว
ชัดเจนแล้วว่าซั่น
เห็นชัดเจนเลยพอส่องปุ๊บเห็นเลยนะครับ
งวดนี้จะได้ก็ออกเพิ่นว่าตามเบิ่งสีหน้าเพิ่นเลย
เพิ่นมั่นใจครับ
มั่นใจแห้ง อาจารย์เดียว จังได๋อาจารย์เดียว
นั่นแหละ เอา เขียนใส่สมุดแหละ
โอ้กระซิบกันแล้วอ๋อกระซิบกันแล้ว
กระซิบแล้วให้ ของอาจารย์เดียวไม่ได้เขียนแต่กระซิบบอกแล้วนะครับ
ตัวใหญ่ๆนะ
ตัวใหญ่ๆ
กระซิบ
ได้ยินแล้วเดี๋ยวเขียนแล้วครับเดี๋ยวเขียนแล้ว
อเดียว
ได้ยินบ่
ตัวใหญ่ๆเด้อ
เขียนตัวไหนเนาะพี่น้องเลย 79 79นะครับ
อันนี้อ่างเลย
ล่าง
ทางตาราง
อันนี้ล่าง โอ้บอกด้วย
ล่าง
อันนี้ล่างนะครับ
ใส่ตลอดลิงพอแล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นมาเลยเราขึ้น เอาเดี๋ยวเราขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นมาอีกเดี๋ยวขึ้นมารอ
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวรอดูอีกตอนนี้ยังไม่เห็นบอก
รอบน
รอสามตัวใช่ไหมอาจารย์
ตัวบอก
ครับ
สองตัวเห็น
เห็นแล้วบอกเห็นแล้วบอกสามตัว
รอสามตัว
เป่าเลยครับ เห็นบอก
เอาอีกยังบรรลุอีก
ชัดชัด
เอาอีกชัดอยู่แล้วตวงแล้ว
ตัวได้อาจารย์
ใจเย็นๆครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้เขียนอีกนะครับ
รอสักครู่ค่ะ
ยิ้มแล้ว
200
200
200
ยัง200
อีหยะ
200
ยังนะ
ว่าสั้น
ยังสอง
200
เอาบาทนี่
200
เห็น200
0
เห็น200มาจังไดนี่เห็น200
เลข200
สั้นเนาะ
200
โอเคครับ
อาจารย์ประกาศดังๆหน่อย
200
ล่มล่ม
ล่มล่ม
ล่มแห้งเด็ก
ล่มเลย
ล่มเลย
200 200กระโดด
200 200 กับ79
อยู่ไหมอยู่ไหมเลยอยู่อยู่
โอ้ยได้ได้
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
เอาโชว์ตัวเลขหน่อยครับถือโชว์ให้หน่อยครับ
200กระโดดตะคุบ
เอา
เอา
200จ้า
200
79กับ200นะครับเลขมันแปลกประหลาดพี่น้องเอ้ย
หนึ่งเดี๋ยว
ที่เราฟังนะครับ
200จ้า
จ้า
200
200จ้า
200เท่าไหร่ก็อาจารย์
200
200
ครับ
กับหยังค่ะ
กับ79กับ7
โอ้อันนี้ที่ว่ามีเก่านี่คือ79แม่นว่า
เออ
79มีเก้าก็มีศูนย์
79กับ
0มา2แล้ว
200
ศูนย์มาสองเลย
มาไอ้บอยไอ้200มา200
200
เออ
มา200
200
มา200ไม่ใช่200
อ้าวคือเขา
ออกคือเก่า
คือเก่า
จะได้ก็ออกออกคือเก่า
เรา
มาคือเก่า
มาเหมือนเดิม
มาเหมือนเดิม
เดิมนะคะ FC
มาเหมือนเดิม
มาเหมือนเดิมนะครับ
คือเก่านะคะ
200
200
200มาคือเก่า
เก้า
แกเอาเลย
แกะ
แล้วก็200
ได้ตัวเลขแล้วแกะเหรียญออก
แกะออกดิ
แกะพวกออกเลยติ
เหรียญแกะบ่ออก
ยาเด้อเรียนหนูเลย
เอาเหรียญมาทำพิธีนะครับนี่แกะออกมาแล้วเป็นเหรียญ
เหรียญใหม่นะบัดนี้
เหรียญน่าจะเป็นเหรียญสมัยเก่าโบราณเนาะ
หมูไง
200 กับ 79เด้อนะครับ
ใช่เก็บเหรียญ
สรุปนะคะตัวเลขนะคะ FC
เดี๋ยวจะพาไปดูชัดๆเดี๋ยวให้อาจารย์ไก่ ให้อาจารย์ไก่ชูให้ดูอีกรอบหน่อยครับ ชูให้ดูชัดๆหน่อยสักรอบอีกรอบ
เขียนอเดียวให้หน่อยค่ะ เขียนชื่ออเดียวให้หน่อย
อ๋อเดี๋ยวเขียนวันที่เขียนวันที่ด้วย
ของอาจารย์
เขียนวันที่ด้วย
ครับก่อนที่จะ อำลากันไปนะครับ
เอานิ่งๆครับนิ่งเลย
ครับ
นิ่งเลยครับนิ่งเลยครับ
สองตัวล่าง79สามตัวบน200
200กับ79นะครับทุกคน
อาจารย์เดี่ยวมาก
อาจารย์เดี่ยวนะครับ
ยังไงก็ต้องมา